สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุดินนะ ลัคนาราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ช่อง Jetaime Tarot ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปเลยว่า การดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงทั่วไป แอนไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคลิปแบบนี้เป็น general reading ค่ะ เป็นพลังงานรวม อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แต่จะให้คลิปนี้ตรงกับชาวธาตุดินทุกคนเลยย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าตรงมากตรงน้อย หรือนี่ไม่ใช่เรื่องราวของคุณเลยเกิดขึ้นได้ หรือรู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้เช่นกันเพราะเป็นพลังงานรวม ดังนั้นนะคะการ เข้ามาชมอยากให้เข้ามาชมเป็น guideline หรือเพื่อความบันเทิงอย่างหนึ่งในชีวิตอะไรก็ได้อะอย่ามาอินอย่ามาเครียดกับมันเยอะนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อย ความรักของชาวธาตุดินที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ หนึ่งไม้ สี่เหรียญ The Fool Queen เหรียญ The Empress The Tower The Star อัศวินดาบและ อัศวินดาบ เด็กถือเหรียญแล้วก็8เหรียญนะ แอนว่า energy ค่อนข้างดีมากๆนะคะ ณ เวลานี้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ เป็นโสดอยู่อะนะคะ ถ้าคนคือคนที่ หมายรวมไปถึงความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นอะไรกันด้วยนะ ก็ถือว่ายังโสดอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่มีสถานะ โอเคไหม ทีนี้เนี่ยแอนมองว่ามันจะมีโอกาสครั้งสำคัญเข้ามาในชีวิตคุณ โดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวว่าความรักครั้งนี้หรือคนคนนี้จะเข้ามาในชีวิตเรา ในขณะที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตอย่างอิสระ เป็นคนที่บางคนหลบเลียแผลใจตัวเองเดิมๆอยู่ยังไม่ได้ลืมความรักครั้งเก่านะคะ หรือว่าคุณใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยการฟันฝ่าอุปสรรคไปข้างหน้า ไม่รู้เลยว่า หมายถึงว่าแต่ละวันเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาบ้าง คุณก็ใช้เวลาทั้งหมดในชีวิตเนี่ยพยายามแก้ปัญหาของคุณ ใช้ชีวิตของคุณไปให้ดีที่สุด โดยที่คุณก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งอยู่ดีๆความรักมันจะเข้ามาทักทายคุณอย่างนี้นะคะ แต่ณเวลานี้นะคะ อยากให้คุณรู้ว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาหรืออะไรจะเข้ามาก็ตาม อยากให้คุณอย่างหนึ่งอย่าลืมคือคุณค่าของตัวเอง บางคนมีงานที่ดี บางคนมีฐานะที่ดี บางคนโปรไฟล์เป็นเลิศ ขอให้รู้ว่าคุณคือ The Empress ด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้ว ไม่ต้องมี The Emperor เข้ามาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาอย่าลืมว่าคุณค่าของเราอยู่ตรงไหน แล้วคุณถึงจะรู้ว่าความรักแบบไหนที่จะคู่ควรกับคุณนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยซิว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยคือใคร 7ดาบ 10ถ้วย 2ถ้วย โอ้ my god Hangman เขาชอบคุณมากนะ และมันเป็นความรู้สึกว่ารักนะ แต่ไม่กล้าแสดงออก รักนะ แต่ไม่กล้าทำอะไร ชอบมากๆ รักมากๆ แต่ว่าได้แต่ เก็บเงียบแอบซ่อนหรือว่า ไม่กล้าแสดงออกเยอะ เขาเป็นใครอีกคะ เขาเป็นคนที่ energy การแอบไม่ชัดมาก แอบส่อง แอบชอบ แอบรัก แอบปลื้มแอบ แล้วก็ไม่กล้าไม่มั่นใจอะไรในตัวเองเลย ไม่มั่นใจว่าคุณจะชอบเขา เพราะว่าคุณตอนนี้อย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่ดูแบบโอ้โห สูงส่งจากเขาเหลือเกิน เขาเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณค่ะ เขาเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเครือญาติ เป็นคนที่ญาติญาติรู้จัก เป็นคนที่เป็นเพื่อนของญาติ เป็นเพื่อนของลูกพี่ลูกน้อง เป็นข้างบ้านยังได้เลยนะคะ หรือเป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นเพื่อนที่ทำงาน คือแวดวงคนคนนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้า แอนบอกเลย ตั้งแต่ที่เขาได้เจอคุณครั้งแรกจนถึงตอนเนี้ย ทุกๆครั้งที่ได้เจอคุณ ความรู้สึกชอบในใจเขามันโต มันโต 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 นะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป คนคนนี้จะทำยังไงต่อไปอีก สองดาบ ควีนถ้วย หกเหรียญ หนึ่งดาบ เจ็ดเหรียญ ควีนดาบ หกไม้ High Priestess สี่ถ้วย และ เด็กถือไม้โถพ่อคุณแม่คุณเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอ่ะ เขาเป็นคนที่ ยังไงเดีย หวังที่ไม่กล้าหวัง ไม่คิดมาก่อนว่าจะ หวังหรือ <laughs> คือเขาเป็นคนที่ จะบอกว่าใจคอโลเลก็ไม่ใช่ แต่ว่าเขาเป็นคนคิดเยอะค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นคนคิดเยอะ เป็นคนที่ความคิดซ้ำๆวนๆ คิดอะไรแล้วก็ คือเป็นคนที่ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง ถ้าเขาจะจีบคุณ เขาจะคิดว่า ถ้าจะจีบเขา แล้วเกิดเขาปฏิเสธกลับมา จะเป็นยังไงต่อ เราก็จะมองหน้ากันไม่ติดนะ หรือถ้าเขาตอบรับเรา โอ้โห โปรไฟล์เขาดีมากเลย เราจะเอาอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราจะคู่ควรเขาไหม เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยนะคะ คือ ดีนะแต่ ดีมากเลยนะแต่อย่างเงี้ย เป็นไปได้นะแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทุกครั้งที่เขาก้าวมาหาคุณหนึ่งก้าวเขาก็จะดึงตัวเองกลับไปหนึ่งก้าวยึกยึกยักยักอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้ เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรณตอนนี้แอนรู้สึกว่าเขาได้แต่อยู่กับความคิดของตัวเองจมอยู่กับความคิดของตัวเองแล้วก็กล้ากลัวๆที่จะเริ่มต้น แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเขาไม่กล้าที่จะบอกเราไม่กล้าบอกเรา ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ มันต้องอาศัยให้คนอื่นช่วยนะ มันจะต้องมีคนที่เข้ามาช่วย รักษาเสถียรภาพในความสัมพันธ์ช่วยทำให้ความสัมพันธ์มันเสถียรขึ้นหรือว่ามันจะต้องมีคนมาช่วยทำให้เขามั่นใจมากขึ้นหรือว่า คือแอนมองว่าตัวเขาเองคนเดียวเขาจะไม่กล้าเขาอาจจะเข้าหาคุณทางเพื่อนเนี่ยเห็นไหม คือให้ใครก็ได้สักคนหนึ่งมาช่วย เป็นสื่อ เพราะว่าตัวเขาอะไม่กล้าจริงๆที่จะเข้าหาคุณ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถ้าเข้าหาได้เข้าหาไปแล้วนี่เห็นไหมนั่งอยู่อย่างเงี้ยลังเลอยู่อย่างเงี้ย ไพ่สองใบนี้มาสองรอบละเพราะฉะนั้นนะคะชอบอะชอบมากแต่ว่าให้จีบเองอะไม่กล้าเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่าเขาจะเข้าหาคุณโดยผ่านคนอื่น มีแม่สื่อแม่ชักมีพ่อสื่อพ่อชักหรือมีสื่อกลางนะคะอาจจะบอก สมมติว่าเขาเป็นลูกของเพื่อนแม่เขาก็อาจจะแบบบอกกับแม่เขาให้แม่เขามาพูดกับแม่เราและผู้ใหญ่ นัดแนะหรือวางแผนบางอย่างให้คุณกับเขาได้มาเจอกันเพราะตัวเขาเองเขาไม่กล้าไงนะคะประมาณนั้นน่ะเรื่องราวมันจะเป็นไปประมาณนี้ นะคะจะว่าน่ารักก็น่ารักจะว่าแบบ จะเครียดไปไหนจะกลัวไปไหน เห็นไหม strategy ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีแผนการมันจะมีเรื่องราวของการคิดการแบบ การวางสเต็ปต่างๆอย่างที่บอกเขาเป็นคนคิดเยอะด้วยแหละเพราะเขาคิดเยอะเขาก็เลยยึกยึกยักยักอยู่อย่างเงี้ย แต่ขอให้รู้ว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันค่ะเขาเป็นคนคิดมากจริงคุณเห็นไหม The Thinking Man เป็นคนคิดมาเป็นผู้ชายที่คิดมากหรือเป็นผู้หญิงที่คิดมากเป็นคนคิดมากคิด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 อยู่นั่นแหละนะคะทั้งที่ชอบมากๆแต่ขอให้คุณรู้ว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่จะเป็นความสุขของคุณนะเป็นความรักที่จักรวาลส่งมาให้นะคะเป็นคำอวยพรจากนางฟ้าเป็นอะไรก็ตามที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์แบบมากขึ้นเขาจะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์มากขึ้นยังไงคะคุณแอนยังไงครับคุณแอนดูเขาเป็นคนแบบนี้เขาจะทำให้ชีวิตผมหรือชีวิตฉันสมบูรณ์ได้ยังไง ลึกๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่รวดเร็วเกินไปอะค่ะ ใจร้อนเกินไป ตัดสินใจเร็วเกินไป หรือทำอะไรด้วยความ ปื๊ดป๊าด แต่คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณช้าลง ทำให้คุณเย็นลง ทำให้คุณคิดอะไร เป็นไปตามขั้นตอนมากขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยความที่เขาเป็นคนคิดมากของเขา และขอให้รู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเวลาของมันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ เขาแอบชอบคุณมานาน จนถึงเวลาที่เขาตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างลงไป หรือจนถึงเวลาที่คุณกับเขาได้เจอกัน หรือจนถึงเวลาที่มีใครสักคนหนึ่งได้เข้ามาเป็นสื่อกลาง ทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วค่ะ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการที่ เขาเรียกว่าพรหมลิขิตอะทุกอย่างถูกลิขิตไว้แล้ว นะคะ ขอให้รู้ว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปตามจังหวะเวลาของมัน ถ้าบางอย่างเกิดขึ้น นับจากนี้ขอให้คุณรู้ว่านั่นคือ timing ของมันละ ถึงเวลาละที่คนนี้จะต้องเข้ามา ถึงเวลาแล้วที่เขา จะกล้า ถึงเวลาแล้วที่เขาจะเข้าหาเรานะคะ เพราะฉะนั้น ก็ย้ำทุกครั้งว่า โอกาสบางอย่างมันเข้ามาแค่ครั้งเดียวในชีวิตเราแล้วมันไปเลย เพราะฉะนั้นอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเอง โอเคชาวธาตุดินอย่าลืมว่านี่คือการดูดวงแบบทั่วไปไม่ใช่ดวงส่วนตัว และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ